ถึงบ้านแล้วค่ะ ภารกิจต่อไปไปรับลูก โอ้ยังไง เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ ไปดูกันว่ามารวยลุยอะไรไปบ้าง ดูสิเขาจะเป็นยังไง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวไปรับมารวยกัน โอ้ my god หอมเลยมาก มาถึงแล้ว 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 เอ ฮัลโหล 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 ล็อกหรือเปล่า ล็อกอยู่ ล็อกอยู่ มันอยู่ตรงไหน
ปิด มันไปนอนที่
มารวย
มาด้วยมา มามา
มารวย แม่มาแล้ว
ล้าง
แม่มาแล้วลูก แม่มาแล้ว
มาเร็ว
แม่มาแล้ว
มามามาเอา
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
เนี่ยไม่ยอมให้เอาออกเห็นไหมน่ะ
แม่มาแล้วมา แม่มาแล้ว
ไป ไป
มามา
มามาเร็วเร็วเร็ว
แม่มาแล้ว
เร็ว เดี๋ยวล้างให้นี่ก่อน
แม่มาแล้วลูก มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เอา
ไม่ยอม
แม่มาลูก มาหาแม่มา
งงหน้าแล้วน่ะอะไรของไม่รู้อะ
มารวย
วันแรกๆไม่เป็นนะมันมาเป็น
แม่มาแล้วมา
อะไรก็ไม่รู้แบบงง
กลัว
เดี๋ยวก็ให้จับเดี๋ยวก็ไม่ให้จับงงอะ
แม่มาแล้ว
มานี่มา มานี่มา
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
นี่นี่
แม่มาแล้ว
นู่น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 แม่มาละ
แม่มาแล้วลูก
จะกินได้นี่อีกป่ะ
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
ปลาหมดแล้วกินจน
แม่มาแล้ว
กินแต่ปลาเอ้า มันจะกินอีกหรือเปล่า
มารวย แม่มาแล้ว เดี๋ยว แม่มาแล้วเร็ว แม่มาแล้ว
เอาไป
แม่มาแล้ว มารวย
จะกินอีกแล้วมั้ง
แม่มาแล้ว
มันกินเก่งๆนะ
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เอาทำไมล่ะลูก
แกะปลาให้กินกินแป๊บๆหมด
แม่มาแล้ว
เดี๋ยวก็เอาอีกแล้วดึกเลยเอาใหม่นะ
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
นี่จะไม่กลับบ้านแล้วไงฮะ
หืม
นู่นมาแล้ว
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยลูก
เปิดไอ้นี่ไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้
มาแม่มา มาแม่มา เอา แม่มาแล้วมา มา มาแม่ มาแม่ เร็ว
มั้งงง
อย่างนี้ไม่รู้
เนี่ยอาหารเนาะ มันไม่ค่อยกินไอ้นี่ มันจะกินแต่พวก ปลา
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว เออลำลาหน่อยลำลาสาลี่ไปบอกไป ไม่เอาไม่ลื้อลูกไม่ลื้อ ไม่ดื้อ ดีใจมากเลยใช่ไหม ดีใจมากเลยใช่ไหม กลับบ้าน กลับบ้านกัน <laughs> ไม่เอาไม่โดดไม่โดดไม่โดด ไป กลับบ้าน ไม่ เปล่า
เจ้าของเนาะ
เนี่ยพอ ไปเห็นหน้า ได้ยินเสียงเห็นหน้าตอนแรกก็กลัวๆ พอเข้ามา เดินวนรอบแม่นี่ว่ากระโดดขึ้นเลย
นั่นแหละมันได้ยินเสียงเรา
กระโดดขึ้นเลยอ่ะอ้าวหิวน้ำ
หิวเลยทีนี้นะเห็นแม่แล้วก็หิวเลยนะ
เพราะว่าไม่กินอะไรเลยไง
เออ
อันนี้ยิง
กี่ปีแล้วนี่
ไม่ถึงปี
เอาเหรอตัวใหญ่เลยพันธุ์ใหญ่เหรอ
เอา
อืม
ลูกตายละ
ใจ
ไปทำของเขาเปียก ไปกลับบ้านเนี่ย พี่เขากลัวกลับบ้านดีกว่าไป รีบกลับ
ขาเป็นอะไรน่ะ
ก็มันโดนกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่เขากลัว ไป รถ มาเลยกลับบ้านไป เร็วกลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็ว ไม่